สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในเรื่องที่ต้องบอกว่าสำคัญมากนะคะ เป็นบทบาทใหม่ของสปป.ลาวบนเวทีโลกเลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันผูกพันกับประวัติศาสตร์ของประเทศโดยตรงเลยนะคะ เกี่ยวกับอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามระเบิดลูกปราย
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการทูตธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเดินทางของประเทศเลย ประเทศที่เคยได้รับผลกระทบหนักมากจากอาวุธชนิดนี้ แล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในการจัดการปัญหา
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่า เบื้องหลังเรื่องนี้เป็นยังไง โดยดูจากทั้งข่าวแล้วก็ถ้อยแถลงทางการต่างๆ ที่ออกมา
ครับผม
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นไปอีกค่ะ ว่าทำไมการที่สปป.ลาวมารับหน้าที่นี้เนี่ยมันถึงมีความหมายมากๆ ทั้งในเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็ในทางปฏิบัติด้วย มันเชื่อมโยงกับอดีต กับความพยายามแก้ปัญหาระเบิดตกค้างที่ทำมานานยังไงบ้าง
ครับ ก่อนจะไปถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่เจนีวาอาจจะต้องปูพื้นกันนิดหนึ่งนะครับว่าทำไมเรื่องระเบิดลูกปรายเนี่ยมันสำคัญกับสปปลาวมากขนาดนั้น คือคำตอบมันอยู่ในประวัติศาสตร์ช่วงสงครามอินโดจีนเลยครับสปปลาวนี่ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดใส่มากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับ
โห ตัวเลขที่ได้ยินมานี่มันน่าตกใจจริง ๆ นะคะ ระเบิดกว่า 2 ล้านตัน ถูกทิ้งลงบนแผ่นดินลาวช่วงนั้น
ใช่ครับ 2 ล้านตัน
แล้วในจำนวนมหาศาลนี้เนี่ย มีระเบิดลูกปราย หรือที่คนลาวเขาเรียกว่าบอมบี้อยู่ด้วยแบบมากกว่า 270 ล้านลูก
ครับผมมากกว่า 270 ล้านลูกจริง ๆ แล้วที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือ ระเบิดจำนวนมากเนี่ยมันไม่ระเบิดทันที มันกลายเป็นระเบิดตกค้างหรือ UXO ที่เราเรียกกัน
Unexploded Ordnance
ครับ คาดกันว่านะครับมีหลงเหลือฝังอยู่ในดินทั่วประเทศลาวเนี่ยประมาณ 80 ล้านลูก
80 ล้านลูก โอ้โห
ครับลองนึกภาพตามนะครับ 80 ล้านลูก มันเหมือนกับระเบิดเวลาที่มันซ่อนอยู่ทั่วประเทศเลย รอวันที่จะทำอันตราย
80 ล้านนี่มันเทียบไม่ถูกเลยนะคะ มากกว่าประชากรบางประเทศอีก ผ่านมาตั้ง 5 ทศวรรษแล้วนะคะ สงครามจบไปนานมากแล้ว แต่ภัยเงียบพวกนี้ก็ยังอยู่ ยังฆ่าชีวิตผู้คน โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็แน่นอนมันเป็นอุปสรรคใหญ่มากๆเลยต่อการพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน
จริงอย่างยิ่งครับ ทั้งเรื่องเกษตรกรรม การสร้างถนนหนทาง โรงเรียน โรงพยาบาล หรือแม้แต่การใช้ประโยชน์ที่ดินธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันถูกจำกัดด้วยความกลัว UXO มาตลอดเลย อันนี้คือบริบทที่มันหนักมากๆนะครับ แล้วก็เป็นฉากหลังสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้
ค่ะ
มันก็เลยทำให้สปปลาวเนี่ยมีความผูกพันกับอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามระเบิดลูกปลายนี้อย่างลึกซึ้งมากๆ
เข้าใจเลยค่ะ พอเห็นภาพความทุกข์ยากตรงนี้แล้ว การเคลื่อนไหวล่าสุดบนเวทีโลกนี่มันยิ่งดูมีความหมายขึ้นไปอีกนะคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นที่เจนีวาคะ
ครับ ก็คือเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2025 ที่ผ่านมานี้เองครับ ที่สำนักงานสหประชาชาติ นครจินีวา สวิตเซอร์แลนด์ เขามีการประชุมประจำปีครั้งที่ 13 ของรัฐภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามระเบิดลูกปลาย หรือเรียกย่อๆว่า MSP 13
MSP 13 นะคะ
ครับ ในระหว่างการประชุมนี้เองครับ ที่มีพิธีมอบรับหน้าที่สำคัญเกิดขึ้น
อ๋อ นั่นก็คือการที่สปปลาวก้าวขึ้นมารับตำแหน่งประธาน แล้วก็เป็นเจ้าภาพ จัดการประชุมทบทวนรอบเวียนครั้งที่ 3 ของอนุสัญญา หรือที่เรียกว่า RC3 อย่างเป็นทางการใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ RC3 หรือ Third Review Conference ผู้แทนของสปปลาวในพิธีวันนั้นก็คือท่าน ทองสวรรค์พรหมวิหาร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ ซึ่งการประชุม RC3 เนี่ยนะครับ จะจัดขึ้นที่นครหลวงเวียงจันทร์ในปี 2026 ถือเป็นก้าวที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ การรับหน้าที่นี้คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ เพราะอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ สปปลาวมีบทบาทกับอนุสัญญาฉบับนี้มาตั้งแต่แรก ๆ เลย
แน่นอนครับ คือสปปลาวเป็นหนึ่งในประเทศกลุ่มแรก ๆ เลยนะครับ ที่ลงนามแล้วก็ให้สัตยาบันอนุสัญญานี้ ตั้งแต่ปี 2010 ซึ่งเป็นปีที่อนุสัญญาเริ่มมีผลบังคับใช้พอดีเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่สปปลาวได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพการประชุมสำคัญแบบนี้
จริงด้วย ครั้งแรกคือการประชุมรัฐภาคีครั้งที่ 1 หรือ MSP1 เมื่อปี 2010 ที่เวียงจันทร์เหมือนกันเลยนี่คะ
ใช่ครับ ที่เวียงจันทร์เหมือนกัน
โห การที่ได้รับเลือกอีกครั้งเป็นครั้งที่ 2 นี่ แสดงว่าประชาคมโลกนี่ให้การยอมรับในบทบาทของสปปลาวจริง ๆ นะคะ
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ มันสะท้อนว่าสปปลาวเนี่ยไม่ได้เป็นแค่รัฐภาคีธรรมดาธรรมดา แต่ถูกมองในฐานะผู้นำคนหนึ่งในกระบวนการผลักดันอนุสัญญานี้มาตลอด ซึ่งจุดนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะมันคือการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ จากประเทศที่เคยเป็นเหยื่อโดยตรง เป็นผู้ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง สู่การเป็นผู้ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหานี้ในระดับโลก
การเปลี่ยนผ่านจากคู่เคราะห์ร้ายสู่ผู้มีบทบาทนำระดับโลกในประเด็น UXO นี่ โห เป็นการพลิกบทบาทที่ทรงพลังแล้วก็มีความหมายลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะคะ มันแสดงให้เห็นถึงความพยายามอย่างมากเลย ในการฟื้นฟูแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลง
ครับ ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของสปปลาวก็ได้เน้นย้ำประเด็นนี้เหมือนกันครับในถ้อยแถลงที่เจนีวา ท่านยืนยันว่ารัฐบาลลาวเนี่ยมีความมุ่งมั่นเสมอต้นเสมอปลายนะครับในการปฏิบัติตามพันธกรณีของอนุสัญญา แล้วการรับหน้าที่ประธาน RC3 เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการยกระดับบทบาทประเทศในเวทีโลกเท่านั้น
แต่ยังเป็นการทำตามพันธกรณีระหว่างประเทศที่สำคัญมาก ๆ ซึ่งมันผูกโยงอยู่กับประวัติศาสตร์ ความเจ็บปวด แล้วก็ความมุ่งมั่นของประเทศเองด้วย ท่านบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจที่ประชาคมโลกไว้วางใจมอบหมายภารกิจนี้ให้
ใช่ครับ และท่านก็ยังได้แสดงความขอบคุณไปถึงประเทศฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ ในฐานะประธาน MSP 13 ก่อนหน้า ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีเยี่ยม ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเน้นย้ำถึงจิตวิญญาณของความร่วมมือระหว่างประเทศในการจัดการปัญหาร่วมกันครับ
ค่ะ ทีนี้พอมองไปข้างหน้าเนี่ย การเป็นประธานและเจ้าภาพ RC3 ในปี 2026 เนี่ยค่ะ สปปลาวเขาวางเป้าหมายหรือว่ามีทิศทางไว้อย่างไรบ้างคะ มันมีความคาดหวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ กับการประชุมที่จะจัดที่เวียงจันทร์
เป้าหมายหลักแน่นอนครับ คือการตอกย้ำแล้วก็ผลักดันงานด้านมนุษยธรรมภายใต้อนุสัญญา ให้มันคืบหน้าไปอีกขั้น ซึ่งถ้าจะพูดถึงหัวใจหลักๆเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ 3 ด้านด้วยกัน
ด้านแรกนี่คงหนีไม่พ้นเรื่องการลงมือปฏิบัติเลยใช่ไหมคะ แบบว่าการจัดการกับตัวระเบิดเอง
ถูกต้องครับ อันแรกเลยคือ การสำรวจและเก็บกู้ระเบิดลูกปราย Survey and Clearance ซึ่งเป็นงานที่สปปลาวมีประสบการณ์ตรงอยู่แล้ว แล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง การเป็นประธาน RC3 ก็จะเป็นโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ระดมทรัพยากรเพื่อเร่งรัดงานส่วนนี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในลาวเอง แล้วก็ในประเทศอื่น ๆ ที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันครับ
ค่ะ อีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็น่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำขึ้นมาอีก
จริงครับ นั่นคือเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับความเสี่ยงจาก UXO Risk Education อันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะกับกลุ่มเสี่ยงอย่างเด็กๆ หรือว่าเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล ต้องทำให้เขารู้จักวิธีสังเกต วิธีหลีกเลี่ยง และก็วิธีแจ้งเจ้าหน้าที่เมื่อพบวัตถุต้องสงสัย
ค่ะ การให้ความรู้
ครับ การประชุมที่เวียงจันทน์ก็จะเป็นเวทีสำคัญในการแบ่งปันแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ด้วยครับ
และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการดูแลผู้ที่โดนผลกระทบไปแล้ว
ใช่ครับ การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ Victim Assistance นี่เป็นอีกเสาหลักที่สำคัญมาก ทั้งเรื่องการรักษาพยาบาล การฟื้นฟูสมรรถภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ แล้วก็การสนับสนุนด้านอาชีพต่างๆ เพื่อให้พวกเขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีอีกครั้ง
ค่ะ
ซึ่งสปปลาวในฐานะประเทศที่มีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมากอยู่แล้วเนี่ยย่อมเข้าใจความต้องการในส่วนนี้อย่างลึกซึ้งแน่นอน
ฟังดูเป็นภารกิจที่ใหญ่แล้วก็ท้าทายมากๆเลยนะคะ การจะขับเคลื่อนทั้ง 3 ด้านนี้ให้ก้าวหน้าไปได้จริง ๆ เนี่ย คงต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายมากๆเลย
แน่นอนครับ ท่านรัฐมนตรีก็ได้กล่าวเชิญชวน แล้วก็ขอการสนับสนุนอย่างชัดเจนเลยนะครับ จากทุกภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นประเทศสมาชิกอนุสัญญาอื่น ๆ หุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาต่างๆ องค์กรในระบบสหประชาชาติ องค์กรระหว่างประเทศอื่น ๆ พวก NGO แล้วก็ภาคประชาสังคมด้วยครับ
ความร่วมมือที่ว่านี่คือทั้งสนับสนุนสปปลาวในการจัดประชุม RC3 ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือ ร่วมกันผลักดันให้การปฏิบัติตามพันธกรณีต่างๆ ภายใต้อนุสัญญาเนี่ย มันเกิดผลเป็นรูปธรรมจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ตรงประเด็นเลยครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหัวข้อหลักหรือธีมของการประชุม RC3 ปี 2026 ที่เขาประกาศออกมาแล้วนะครับกำหนดไว้ว่า เร่งรัดความคืบหน้าสู่โลกที่ปลอดจากภัยคุกคามของระเบิดลูกปลาย
Accelerating progress towards a world free from the threat of cluster munitions.
ครับผม
ชื่อหัวข้อก็บอกชัดเลยนะคะว่า ต้องการเร่งรัดไม่ใช่แค่ทำไปเรื่อยๆ แต่ต้องเร่งแล้ว แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง
ใช่ครับ มันเป็นการส่งสัญญาณว่าโลกเราจะนิ่งนอนใจกับปัญหานี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ต้องเร่งมือสร้างโลกที่ปลอดภัยจากอาวุธร้ายแรงประเภทนี้ให้ได้ และแน่นอนครับ ทางรัฐมนตรีก็ได้เชิญชวนทุกฝ่าย ให้ไปร่วมประชุมกันที่นครหลวงเวียงจันทน์ในปี 2026 เพื่อมาร่วมกันขับเคลื่อนวาระสำคัญนี้
ค่ะ พอได้ฟังภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันชัดเจนมากเลยนะคะว่า การที่สปปลาวมารับหน้าที่ประธาน RC3 เนี่ยมันมีความหมายมากกว่าแค่การเป็นเจ้าภาพจัดประชุมธรรมดาธรรมดาจริง ๆ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเดินทางอันยาวนาน แล้วก็เจ็บปวดของประเทศที่กำลังเปลี่ยนเอาความทุกข์ในอดีตมาเป็นพลังในการสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่า
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ จากดินแดนที่เคยชุ่มโชกไปด้วยเลือดและน้ำตาจากบอมบี้ สู่การมายืนอยู่แถวหน้าในการรณรงค์ขจัดภัยคุกคามนี้ให้หมดไปจากโลก มันสะท้อนถึงความเข้มแข็ง ความอดทน แล้วก็ความหวังที่ไม่เคยหมดไปของชาวลาวเลยครับ
เรื่องราวนี้มันก็ทำให้เราได้คิดอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ในมุมหนึ่งเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงพลังของการฟื้นฟูที่เรียกว่า resilience นะครับ ความสามารถของมนุษย์ของประชาชาติในการเยียวยาบาดแผลจากสงคราม แล้วก็ลุกขึ้นมาสร้างสิ่งที่ดีกว่าเดิมได้ แม้ว่าจะต้องเจอกับมรดกที่มันเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม
แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็เหมือนเป็นกระจกสะท้อนความจริงที่อาจจะน่ากระอักกระอ่วนใจหน่อยๆนะคะว่าปัญหามันยังอยู่ แล้วมันก็ยังหนักหนาสาหัสอยู่ การที่สปปลาวก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าปัญหาใกล้จะหมดไปแล้วนะ แต่บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหามันยังคงรุนแรงมาก จนประเทศที่เจ็บปวดที่สุดต้องลุกขึ้นมานำเองหรือเปล่า
โอ้โห นั่นเป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากครับ มันตอกย้ำเลยว่าความท้าทายมันยังคงยิ่งใหญ่มากๆ การเดินทางสู่โลกที่ปลอดจากระเบิดลูกปรายอย่างแท้จริงเนี่ย มันยังอีกยาวไกลเลยครับ แล้วก็ต้องอาศัยความรับผิดชอบร่วมกันของประชาคมโลกทั้งหมด ไม่ใช่ภาระของสปปลาว หรือประเทศที่ได้รับผลกระทบเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้น
ค่ะ เพราะฉะนั้นการประชุม RC3 ที่เวียงจันทน์ในปี 2026 เนี่ย น่าจะเป็นหมุดหมายสำคัญเลยนะคะ ที่เราจะได้เห็นกันว่าประชาคมโลกจะตอบสนองต่อการนำของสปปลาว แล้วก็ความท้าทายนี้ยังไง จะมีการเร่งรัดความคืบหน้าอย่างที่ตั้งเป้าไว้ได้จริงหรือไม่
ต้องติดตามดูกันต่อไปครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ สปปลาวได้แสดงให้โลกเห็นแล้ว ถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ที่จะเปลี่ยนผ่านจากอดีตอันเจ็บปวด ไปสู่การเป็นพลังขับเคลื่อนเพื่อสันติภาพ และความมั่นคงของมนุษยชาติครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวบทบาทใหม่ที่สำคัญยิ่งของสปปลาว กับอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามระเบิดลูกปรายกันอย่างรอบด้านแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่ทั้งให้ข้อมูลแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลและมุมมองเชิงลึกในวันนี้ค่ะ
ยินดีเสมอครับ